คนเราเจอพี่บิวตัวจริงแล้วนั่นไงอ้าวพี่บิว พี่บิวไหนดูไหน
君の虜にな
ไหนหึงเหรอ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีกามิลากูสเกมาวัดสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นวันที่น่าแสดงความยินดีมากๆเลยนะครับกับคนบุคคลสำคัญของประเทศไทยนั่นก็คือประยุทธ์จันทร์สำคัญเหรอแล้ววันนี้เราก็จะมาหานะครับร่วมแสดงความยินดีกับ พี่บิวกัลยานั่นเองนะครับซึ่งเป็นพี่สาวของแฝดสยองนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้นะก็จะเป็นการรับปริญญาของพี่บิวอ่ะกัลยาได้ นั่นแหละก็จะมามาแบบว่ามาแสดงความยินดีกับพี่บิวที่เรียนจบนะครับจากมหาวิทยาลัยวิทยาลัยบูรพาที่บางแสนนั่นเองนะครับซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับว่าผมจะมางานพี่บิวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบจะเป็นแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับซึ่งถ้าผมมาพี่บิวก็คงจะดีใจอยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะ เออก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วก็คันข้างหลังนี่คันข้างหลังคันข้างหลังก็คือน้องแฝดสยองจากช่องน้องแฝดสยอง Channel เองนะครับผมวันนี้ก็จะมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องบิวนะครับแล้วก็น้องขุนพันธ์ด้วยนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าพี่บิวเจอเราแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงวันนี้ก็แบบเตรียมชุดมาพร้อมเลยแบบเฮ้ยขยับเขยื้อนง่ายๆเผื่อจะมีเพลงให้เราเต้นนะครับทุกคนคลิปวันนี้ก็จะเป็นแบบเก็บไว้เป็น memory ความทรงจำนิดหนึ่งนะว่าเอ้ยพี่บิวเรียนจบแล้วนะครับตอนแรกเราไม่ได้ว่าจะมานะแต่ว่าแบบเห็นพี่บิวน่าสงสารเนี่ยเขาลงพรุ่งนี้รับปริญญาจริงแล้วนะคะถ่าย vlog ด้วยนั่นแหละเออก็เลยมาโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปเจอกันที่มอเลยดีกว่าไป
ตอนนี้เราก็มาถึงม.บูรพาแล้วนะส่งแบบอันนี้ก็เป็นตึกคณะนิเทศเนาะ วันนี้เราอยู่กันแบบ social distancing ด้วยดูดิเห็นนะมีแต่คนเว้นระยะห่าง ว่ายังไง
คุณรัตนา ว่ายังไง
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปดูอันนี้ก็เป็นของขวัญของผมเนาะที่ซื้อมาให้พี่บิวนะครับ
อันนี้อันนี้ของของไหนเนี่ย
ไม่ใช่ฝากไหนซื้อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอหน้ามอเพราะเขาไม่ได้ให้เข้ามอใช่ไหม
นี่เราต้องมาดูหน้างาน
ไม่ได้หน้ามอ
ต้องดูหน้างาน
หน้ามอ
หน้าโม
โอเค
นี่ขออวดหน่อยละกัน
อะไรอ่ะ
ตรงนี้นะทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือผมกับโบ๊ท
ขึ้นคลิปคลิปแรก
การถ่ายคลิปครั้งแรกตรงนี้
นี่คลิปแรกของช่องแฝดสยองจริงเหรอ เป็นคลิปอะไร
คลิปอะไรสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำช่องแฝดสยองแล้วนะครับ
ไม่รู้ นี่จุดเริ่มต้นของหนึ่งล้านเจ็ดแสน sub ครับน้องๆไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ามอ โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปหาพี่บิวเราก็ต้องหาของติดไม้ติดมือกันสักหน่อยแล้วแหละมันคืออะไรเดียพี่บิวชอบอะไรพี่บิวน่าจะชอบ
แบบไหนดูก่อนจ้า
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้พันสองห้าสิบค่ะ
พันสองห้าสิบ
ข้างบนดอกไม้สด
เอาช่อนี้ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ของขวัญให้พี่บิวกัลยาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือน้องหมีน่ารักนะครับผมแล้วก็เงินอีกหนึ่งล้านบาทนะครับผมที่เราจะเอาไปให้พี่ไดในวันนี้เนาะนี่ดูดูไดดิช่อดอกไม้ของเขาถ้าจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะครับ วันนี้มาไกลไหมล่ะ
โอ้โหไกลมากเลยรัตนา
นั่นไงพี่โนดมาแล้วโอเค
เห็นอะไรเลย
ดอกไม้เยอะนะราคาถูกด้วยไปทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรารีบไปกันดีกว่า ร่มร่มดี ร่มกี่บาท ทุกคนดูของ
ค่ะสวัสดีได้เลือนได้นะคะ
นี่ครับพี่บิวมาแล้วพี่บิวมาแล้วเอาดิเอาให้พี่บิวเลย <laughs> ไม่ใช่หรอไม่ใช่พี่บิวเดี๋ยวเราต้องเดินตามมาก่อนนะครับ เอออันนี้อันนี้คือรับปริญญาเลยนะ
ปริญญาตรีเดี๋ยวพี่โทอีก
อ๋อเดี๋ยวพี่โทอีก
ใช่
โอเค
เราซึ่งยังไม่ได้สักใบ
เราไม่เน้นไวเราเน้นจบอย่างเดียว
จริง
ยังไงเราก็จบทุกคนใช่ไหมน้องรัตนา เดี๋ยวไปรอดูพี่บิวทุกคนตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วเราก็จะไม่ถอดแมสนะทุกคนวันนี้แต่ว่าก่อนมาเราตรวจตรวจโควิดกันแล้วนะครับมีผมขีดเดียวคุณพัชขีดเดียว
บอกกันทุกคน บ้าทีเดียว
บาสสองโบ๊ทสองใหญ่สองนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูอีก ตอนนี้เราก็กำลังเดินตามหาพี่บิวนะครับซึ่งคนมีประมาณแปดล้านคนนะครับเราจะหาเจอได้อย่างไรนะคะพี่รถรัตนาทุกคนมันเป็นขี้เปินนะ พี่บิวพี่บิวไหนอะพี่บิวหรือว่าพี่บิวกลับถึงรังสิตแล้วพี่บิวถึงรังสิตแล้วหรือเปล่าคนเยอะมากเลย พี่บิวหายหาพี่บิวไม่เจอแล้วนะพี่บิวพี่บิว คนเราเจอพี่บิวตัวจริงแล้วนั่นไงอ้าวพี่บิว พี่บิวพี่บิว เฮ้ยเราเจอพี่บิวตัวจริงดูสิพี่บิวเขียนคิ้วสวยมาก โอ้แล้วเงินตรงคอคืออะไรอะอะไรขนาดนั้นอะอ๋อแสนหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปเด็ดเอาพี่บิวสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อยากได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเราก็เจอพี่บิวแล้วแล้วพี่บิวเขียนคิ้วสวยแล้ววันเนี้ย
พี่ได้เขียนเองไง
เป็นไงบ้างพี่บิวเรียนจบหน่อยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย นึกว่าจะไม่มีใครมาอยู่บางแสนคนเดียวตั้งสิบวันแน่
จริงเมื่อวานพี่บอกว่าพรุ่งนี้ถ่ายคลิปนะคะถ่าย vlog หน้ามอก็เลยต้องมาถึงตีห้าก็ตาม
ถ่ายถ่ายรูปกัน
ถ่ายนี่ เป็นไง
นับแบงก์ก่อนก่อน
พี่ไม่เห็นกล่องอะไรทองๆข้างใต้หรอ ไม่ให้ดูตอนเล่นไม่มีอยากได้ดอกสักดอกจังเลย
อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โหทุกคนวันจบผมขอแบบนี้โหดูร่มพี่บิวดิ อยากได้ร่มจัง สวยมากทุกคนเดี๋ยวผมจบแบบผมจะลงไว้นะครับว่าผมจบวันไหน
กลัวจบก่อน
อีกเพลงครับทุกคนดูนี่สยายปีกแล้วโอ้โหแมงกะพรุนแมงกะพรุนท่านหนึ่งดูดิ
อยากได้ร่มเนี่ย
เออเนี่ยเป็นแมงกะพรุนแล้วนะตอนนี้สวยมากวันนี้สวยมากส่งซอซอมีอะไรอยากจะบอกครอบครัวไหมครับเวลาจบ
อ๋อยินดีมากเลยครับเดี๋ยวผมจะรีบๆจบตามไปนะครับ
เออ
ผมก็จะบอกแค่ว่าสิ่งที่น้องให้ไปไม่ต้องให้คืนนะเพราะน้องไม่รับเพราะน้องน้องไม่จบหรอก
เฮ้ยเฮ้ย อย่าพูดเป็นรถไฟดิ
ล้าง
ถูกต้อง
อะไร
คือทุกคนจับตามองนะครับสังเกตได้จากข้างๆนะทุกคน เออเอาสิ ไม่มีใครเกินแบบนี้แล้วแหละ เอาอะไรมาต้านล่ะวันเนี้ย
ลุงลังเนาะ
ลุงลังแบบนี้มีใครไม่ชอบบ้างอ่ะพี่บิวมีแต่คนชอบทั้งนั้นแหละลุงลังแบบเนี้ยใช่นี่นะครับดูสิโอ้โห
ไปเอง
หอบไม่ไหวหรอกของผมมาเดี๋ยวผมเอากลับเอง
ไอ้ แลกกันปะล่ะ
ได้ผมแลกกับอันนี้
เนี่ยห้อยๆเราเนี่ย
โอ้โห
เงินมัน
คนไหนพี่บิว
โอเคครับ
พี่บิวหอมแก้มพี่บิวใช่พี่บิวหอมแก้มพี่บิว
ไหนดูดิ ดูซ่าให้พี่ขนาดเนี้ย
ใช่นี่ไหนไหนดูนี่ไหนดู ไหนดูพี่บิว ไหนดูไหน
君の虜になってしまえば
ไหนหึงเหรอไหนหึงเหรอ
โอ้คอนเทนต์เหรอ
เนี่ยพี่พี่ซื้อ สายหาแล้วเจ้าของอยู่รถเออไม่ต้องกำหมัดนะพี่มาหา
ผมกำหมัดให้พี่
กำหมัดให้ กำหมัดแบบนี้ทำไมนายไม่ได้มาทีเนี้ยนายไม่คิดถึงพี่บิวเหรอ คิมิโนโตะนะ
ธุระนิดหน่อยอะมาไม่ทันนะครับ
พี่ธุระเอ้าห้องไม่คุ้นได้ไปอยู่คอนโดใครเนี่ย
อะไรนะพี่
คอนโดใครเนี่ย
ไม่อยู่กับใครพี่ไปอยู่สิบวันเองอ่ะนายไม่อยู่บ้านเหรอ
เฮ้ย
เออ
คอนโดครับ
นายมัน
พอดีผมอยู่แต่ละดิ
เสียใจป่ะไม่ได้มา
โอ้เสียใจดิพี่โอ้
เนี่ยพี่บิวอ่ะรู้ว่าวันนี้พี่บิวแบบแฝดสยองมาโมโตพาซ่ามาแต่พี่บิวพี่บิวอยู่เงี้ย
มันไว้เท่าไหร่
อยู่เงี้ยแบบหาหาเลยอ่ะคิมิโนโตะอีกแล้วนะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้อง
ตังมาใส่ให้หน่อยสิ
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งด้วยนะเข้าใจไหมไนท์
เข้าใจครับ
แค่นี้แหละไม่ชอบหรอกวางไว้ตรงนี้แหละถ้ามีใครมาหยิบก็แสดงว่ามีใจ
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าแล้ว
พยายามอ่ะผมพยายามอ่ะ
สองทุ่มกว่าแล้วทุกคน เฮ้ยตอนนี้เรามาเจอกันแล้วไนท์กลับจากอุตรดิตถ์แล้วเรียบร้อย
ก่อนดีกว่า เออ
แล้ว
ใช่
เป็นไงบ้างพี่บิวรับปริญญาแล้วมีอะไรฝากถึงพี่บิวไหม
สุขสันต์วันเกิด
อุตส่าห์วันเกิดเนี่ย รับปริญญา
เอาก็ดีใจด้วยครับที่ได้ปริญญา ดีใจด้วยนะพี่ใช่ไหม
ใช่ปริญญาเขาเรียนอุตส่าห์เรียนสามสี่ปีนะไปได้ถึงไม่ไปรับปริญญาพี่บิวอ่ะ
พอดีผมติดธุระพี่
อ๋อธุระนะครับอยู่ในห้องไม่ออกไปไหนเลย
ไม่ไม่เดี๋ยว โอเคงั้นก็ดีใจด้วยนะครับที่
แต่ความยินดีกับพี่บิวหน่อยนะเผื่อพี่พี่บิวดูอยู่
เออ ก็ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะครับที่ได้ปริญญาโท
ปริญญาเอกเฮ้ยปริญญาตรีงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ
เออ เฮ้ยยังผมยังไม่ได้อวยพรเลย
เอาอวยพรไป
ก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้ปริญญาโท ตีตี ดีใจด้วยนะครับ
มึงต้องตอบน้องๆก่อนก็ถามว่าทำไมไม่ไปงานรับปริญญา
เออไม่เป็นไรปริญญา
พอดี พอดีก็คือทุกคนผมติดโควิด
ไม่ต้องตัดออกนะไม่ต้องตัดออกนะ
ไม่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 พอดีผมกลับบ้านนะทุกคนก็เลยไม่ว่างที่จะไปก็คือสิบวันที่กลับไปสิบวันก็คือกลับมาไม่ทันครับพอดีตกตกเครื่อง
อ่า ใช่ อ่าสิบวัน อ่าตกเครื่อง
ก็เลยมาไม่ทัน
ก็เลยเออมาไม่ทันนะหลายๆคนทำไมไม่ไปแสดงความยินดีกับพี่บิวนั่นแหละกลับมาไม่ทัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็คืออยากไปมากแต่ว่า
โอเคทุกคนงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ